ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่อยากที่จะพยากรณ์กับผมอาจารย์ผู้นะครับ ในช่วงไวรัสโควิดนะครับ หลายคนยังหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ อยากที่จะปรึกษานักพยากรณ์นะครับ ผมนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากที่จะร่วมนะฮะแบ่งปันนะครับแนวทางการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ใครสนใจครับในช่วงนี้ครับตลอดช่วงเดือนเมษายนนะครับ อาจารย์ผู้จะลดค่าครูเหลือเพียง 300 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อได้ที่ line @horomaster นะครับ สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีตุลครับ ประจำช่วงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2563 แนวทางของการดำเนินชีวิตในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างให้ผมไขข้อข้องใจให้คุณฟังนะครับเอาละฮะพื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้ครับคนที่เกิดราศีนี้ราศีตุลนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยภาษาโหราศาสตร์ไทยก็ตนุมรณะตนุคือตัวตนครับ มรณะแปลว่าเจ็บป่วยหรือสุขภาพร่างกายมีปัญหานะครับ ไม่เฉพาะโรคนะติดต่อโควิดนะครับ อาจจะเป็นการเจ็บป่วยในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะได้เช่นนะความดันโลหิตสูงนะใครเคยป่วยใครเคยเจ็บนะก่อนหน้านี้ระวังโรคเก่ากำเริบนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงครับแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งครับดาวประจำตัวเป็นมรณะมรณะแปลว่าตายตายในความหมายของโหราศาสตร์แปลว่าจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างครับหลายคนนั้นนะฮะกิจการมีปัญหามีโอกาสนะล็อกตัวเองนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานในช่วงปัจจุบันนี้จบและเริ่มต้นใหม่ใช้คำนี้นะหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการพักอะไรไว้บางอย่างก่อนเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีตุลจะมีจุดของการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเพราะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับขอให้อดทนนะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับในพื้นฐานดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่านะจบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับบางคนบอกอาจารย์ก่อนหน้านี้มีหนี้เยอะอ่ะมุมของธนาคารเขามีมุมของการพักชำระหนี้อย่าไปจิตตกนึกออกไหมมันมีโอกาสที่จะฟื้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างเขานะครับนะก็มีเงินเยียวยาช่วยเหลือแล้วนะครับและเราก็ลองมองโอกาสใหม่ๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคงหรือการหารายได้ในช่องทางอื่นเพิ่มเติมขึ้นจะเป็นการดีอย่าไปจิตตกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและคุณจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับดาวการเงินของคุณไม่ได้แย่นะเพราะพื้นดวงเดิมโหราศาสตร์ไทยไม่ได้บอกว่ามันมีมาตรการฉุกเฉินมานึกออกไหมแต่ว่าในดวงชะตาชีวิตมาบอกว่าโอ้ยดวงเนี้ยดาวการเงินมีตำแหน่งเป็นมหาอุดว่าสูงสุดหรือดีสุดเพราะฉะนั้นแปลว่ามันมีเหตุของการที่จะดีที่สุดสูงที่สุดนะ ของการแก้ไขปัญหาหรือการหาเงินให้มากที่สุดในวิกฤตการณ์ในช่วงนี้ได้นะมันจะมากมันจะน้อยแต่มันสามารถที่จะเอาตัวของตัวคุณเองนั้นน่ะรอดจากปัญหาในช่วงนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าดาวคู่ครองมีตำแหน่งนะฮะมหาอุดแปลว่า ถ้าคุณนั้นนะหายใจหายคอนะไม่ทั่วท้องหรืออึดอัดบ้างในบางช่วงบางตอนนะครับแต่ในหลักของโหราศาสตร์แล้วครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่ของคุณนั้นมีตำแหน่งของการ support ที่ดีครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะพึ่งพิงนะครับคู่ครองของคุณนะครับผมได้ดีอย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งนะครับของการพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะปรึกษาผมอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวนะครับเรามีราคาพิเศษค่าครูเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะฮะเพียงดวงละ300 บาทนะครับใครสนใจสอบถามนัดหมายเลยครับที่ line @horomaster และเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันครับ